สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อเป็นดวงของคุณคนเดียวนะครับสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นเป็นไพ่1ดาบ1ดาบเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังตั้งใจที่อยากจะไปสู่ความสำเร็จกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันดาบเนี่ยนะครับมันหมายถึงชัยชนะมันหมายความสำเร็จได้ด้วยดังนั้นบอกเลยว่าคุณคิดหรือทำอะไรแล้วมุ่งหน้าไปให้สุดสุดท้ายคุณจะมีโอกาสมีความสำเร็จแล้วก็มีชัยชนะเข้ามาหาตัวคุณเองอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับดังนั้นพยายามอดทนตั้งใจไปให้ถึงเป้าหมายแล้วคุณจะมีความสำเร็จมากกว่านี้นะครับก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างนะครับมันต้องฟันฝ่าไปด้วย สิ่งต่างๆเพื่อที่จะได้รับโอกาสดีๆความมั่นคงของคุณก็จะมาเช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมนะว่าพยายามอดทนต่อสู้แล้วชาวมีนจะประสบความสำเร็จอิทธิพลนะครับของดาวประจำตัวเนี่ยโคจรนำหน้าลัคนาแล้วไปร่วมกลุ่มกับดาวราหูภพเรือนวินาศใช่ไหมครับราหูเนี่ยกำลังจะเดินออกมาจากราศีเมษนะครับมาทับลัคนากับชาวมีนนะ ราหูจะมาทับลัคราหูเนี่ยนะครับเวลาโคจรทับลัคเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศมันจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนนะครับอาจจะมี สิ่งที่อาจจะดูเหมือนกับอึดอัดใจบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าต้องเดินทางไกลไม่ค่อยอยู่กับที่ต้องแบบพยายามมีกลยุทธ์มีวิธีทางการเอาตัวรอดค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่งแต่มันก็จะสำเร็จดีการที่ดาวราหูกุมลักมีข้อดีด้วยแล้วก็มีข้อเสียด้วยนะครับข้อดีแปลว่าชาวมีนลัคนามีนก็จะมีความเป็น โลกส่วนตัวมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือโลกลืมเลยทีนี้เพราะว่า เดิมก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วราหูมาจากภพเรือนวินาศทับเข้าไปอีกบอกเลยว่าอยู่กับที่ ถ้าอยู่กับที่ก็จะแบบค่อนข้างปลีกวิเวกปลีกแบบมี safe zone เยอะมากแต่ถ้าเกิดคุณนะครับเดินทางคุณจะเดินทางแบบชีพจรลงเท้าไม่อยู่กับที่เลยเดินไปทุกสารทิศไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับเดินทางตลอดเวลานั่นแหละคือดาวราหูทับลัคและนะครับ มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าชาวมีนลัคนามีนต้องระมัดระวังความโลภความโกรธ ความอยาก นะครับมากเกินไปอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับแต่หมายความว่าดาวดวงนี้มันคือดาวที่มันกระตุ้นความรู้สึกของเราแล้วมาอยู่ในลัคนาเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบนั้นทั้งที่ตามจริงเราอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกแต่ว่าเมื่อราหูทับลัคยังไงก็มีโอกาสที่จะเป็นในโน้มทิศทางที่ดี ได้แล้วก็เสียได้ถามว่าทางที่ดีคืออะไรราหูทับลัคมันแปลว่าได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลเดินทางอันเนี้ยจะดีแต่ถ้าคุณอยู่กับที่บอกเลยว่าคุณจะแบบเงียบจนแบบสันโดษโลกลืมเลยแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยราหูทับลัคแล้ว กดดันนะครับเหนื่อยหนักแต่ก็ คือมันไม่ได้เหนื่อยหนัก ทางการทำงานนะแต่มันเป็นการเหนื่อยหนักในทางภาระใจนิดนึงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มีความรู้สึกแบบ มืดแปดด้านเพราะราหูมันคือเงามันคือความ ไม่ชัดเจนเนาะเวลามันทับลักมันก็จะทำให้เราค่อนข้างดูแบบ สมองตื้อสมองตันคิดอะไรได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เป็นรูปธรรมเลยนะครับเขาถึงมีวิธีแก้ว่าไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับถามว่าน้ำมันตะเกียงเติมที่ไหนนะครับสำหรับคนไม่รู้นะก็ตามศาลหลักเมืองนะครับหรือตามมูลนิธิต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมี ให้เติมน้ำมันตะเกียงนะครับแบบนี้แล้วก็พยายามอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะครับแบบนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันต่ออันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับตัวคุณเพราะคุณจะมีความเครียดเข้ามาจากไพ่ใบนี้ นะครับคือไพ่ The Hangman และลืมบอกว่าดาวราหูมาจากภพวินาศมันแปลว่าจบสิ้น แปลว่าปล่อยวางได้ด้วยนะ แปลว่าปล่อยวางได้ด้วยตรงกับไพ่เป๊ะเลยนะครับบอกเลยว่าตรงกับไพ่เป๊ะเลย ใครที่ยึดติดคุณจะทุกข์มากๆเลยเพราะผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วผมพูดได้ตอนนั้นน่ะราหูทับลักผมนะแล้วเป็นกาลกินีด้วยนะ นะครับมีเสียญาติผู้ใหญ่ก็คือคุณยายแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับส่วน แล้วก็จะค่อนข้างอึดอัดคิดอะไรไม่คือคิดอะไรได้แต่ทำจริงไม่ได้สักอย่างเลยนะครับมืดแปดด้านเหมือนกับที่เขาพูดเลยตอนนั้นผมยังไม่มีวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับผมยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรตอนนั้นนะรู้แต่ว่ามันมืดแปดด้านมากเลยคิดได้แต่ทำอะไรไม่เป็นรูปธรรมสักอย่างเลยไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ของคุณไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินโคจรไปในทิศทางที่ดีดังนั้นบอกไว้เลยว่าตัวอย่าเสียศูนย์ทุกอย่างมันจะเข้ามาแต่สิ่งที่เราป้องกันได้คือตัวเราเองมันยังมีดาวประจำตัวของคุณยังโคจรที่ดีอันนี้อย่าซีเรียสนะครับที่ผมพูดไปแค่อยากจะบอกให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเกิดขึ้นเราอะนะครับพยายาม อย่าไปยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเพราะดาวราหูมันคือการยึดติดมันคือการจมปลักแล้วคุณจะทุกข์แบบนี้เพราะผมเคยผ่านมาก่อนผมรู้แต่คุณน่ะสามารถที่จะปล่อยวางได้มีไพ่ใบนี้มาก็คือไพ่ Eight of Cups นะครับแล้วมาพร้อมกับผมไพ่10ดาบมาแปลว่าการจบสิ้นนั่นแปลว่าอย่ายึดติดกับอะไรทั้งนั้นเลยนะครับปล่อยวางให้เป็นอิสระแล้วพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น นะครับให้มันดีขึ้นถามว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นมันแปลว่าเราต้องพยายามเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวพยายามปล่อยวางความรู้สึกมีไพ่ใบนี้ ไพ่ The Star The Star แปลว่าความหวัง The Star แปลว่าการปล่อยวางแปลว่าการแบบ อย่ายึดติดอะอย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณทำได้คือต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออีกทางหนึ่งคือเดินทางนั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับในช่วงปีครึ่งนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นหรือปล่อยวางได้ดีขึ้นเห็นไหมมันจะหลุดพ้นไปไพ่เนี่ยมันกำหนดมาแล้วว่าเราสามารถหลุดพ้นได้ราหูเนี่ยบังเอิญมาจากภพวินาศซะด้วยของชาวมีนมันเป็นความโชคดีในความโชคร้ายโชคร้ายคือราหูมาจากภพวินาศทับมันคือความยึดติดแต่มาจากภพวินาศคือความปล่อยวางงงไหมครับมันเหมือนกุญแจที่ล็อกแล้วก็เปิดล็อกได้ตัวเองได้อะมันอยู่ที่ว่าตัวเราอะจะทำในทางไหน ประมาณนั้นบางคนมีกุญแจแต่ก็ไขกุญแจไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะบางทีเรามืดแปดด้านเราไขเหมือนเราแบบเฮ้ยกุญแจมีนะ ลูกกุญแจมีนะแต่เรามองไม่เห็นนะมันเหมือนเวลากลางคืนแล้วไฟดับแล้วเราไขกุญแจไขยังไงก็ไขไม่ได้สักทีนั่นแหละคือราหู ประมาณนี้เลยนะครับแล้วราหูน่ะมันถูกสะกดข่มด้วยเอาชนะได้หนึ่งอย่างคือธรรมะนะครับด้วยทางธรรมนะปฏิบัติธรรมโอ้คนมีนทำได้อยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวเนี่ยแปลว่ามีศีลธรรมมีจรรยาอยู่แล้วนะแต่อย่ายึดติดนะเพราะชาวมีนเป็นคนยึดติดด้วยอย่างหนึ่งด้วยอันนี้ก็ต้องปล่อยวางนะครับใคร move on ได้นะครับอย่างที่ไพ่บอกใคร move on ได้คนนั้น หลุดพ้นจากราหูนะครับหรือใครที่มีปัญญาในการคิดอย่าเชื่อคนอื่นง่ายนะครับอย่าเชื่อคนอื่นง่ายและอย่าไปยุ่งในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของตนเพราะดาวราหูเวลามันเข้ามาทับลัคมันจะทำให้เราอะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวทั้งที่ตามจริงเรามีเขาเรียกอะไรนะ มีสติมีปัญญาดีอยู่แล้วแต่ราหูมันทับลัคมันทำให้เรามืดบอดในชั่วขณะหนึ่งอันนี้แหละคือตกม้าตายกันเยอะเพราะตามจริงแล้วเราเป็นคนฉลาดเราเป็นคนที่แบบมองอะไรที่ดีอยู่แล้วแต่ตกม้าตายนะประมาณนี้อันนี้ระมัดระวังด้วยนะครับนะมันเป็นจังหวะเนาะ แล้วอะไรที่ไม่เคยทำอย่าไปยุ่งนะครับบางคนน่ะไม่เคยลงทุนไม่อยากลงทุนไม่อยากทำอะไรอยู่ๆคิดอยากลงทุนขึ้นมาพอลงทุนเสร็จแล้วขาดทุนกระจายเลยหรือถูกหลอกถูกโกงได้อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะราหูนี่แหละมาจากภพวินาศวินาศแปลว่าอะไรครับ วินาศแปลว่ากระทันหันและมาเป็นดาวราหูด้วยนะจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะ บางทีเนี่ยอาจจะเสียรู้คนอื่นเพราะตัวเราเองนี่แหละนะครับไปเชื่อใจคนอื่นมากเกินไป นะแบบนั้นไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะเตือนแล้วสำหรับชาวมีนลัคนามีนบางคนบอกทายร้ายทำไมถามหน่อยเถอะถ้าผมเตือนแบบนี้แล้วคุณระวังกับคุณมาเจอ เป็น เขาเรียกอะไรนะเจอคนหลอกคนลวงแล้วคุณจะเอาคำไหนครับระหว่างผมเตือนร้ายแล้วคุณระวังกับการที่เราโดนหลอกแล้วแล้วเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ กับแค่คำพยากรณ์ที่เรายอมรับบาดหูไม่ได้แบบนั้นน่ะ นะครับอย่าเขาเรียกว่าอย่าคิดทำอะไรโดยการที่ขาดสตินี่แหละเรากำลังขาดสติอยู่ถ้าใครเปิดใจยอมรับและรับฟังนะ คุณแทบจะแบบรู้สึกว่าขอบคุณผมมากๆเลยแหละในวันนั้นถ้าคุณได้ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับเป็นต้นเนาะ มันยาวละทีนี้เรามาต่อกันไพ่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณยังปล่อยวางได้คุณยังมีโอกาสที่จะไป มีความสุขความสมหวังใดๆคือการปล่อยวางการเปิดรับการไปท่องเที่ยวมันจะช่วยให้เราอะรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกกำจัดสิทธิ์ไม่ได้แบบอะไรบางครั้งเรานี่แหละขังตัวเองไว้อยู่กับ safe zone นะครับเพราะมีความรู้สึกว่าหวาดกลัวกับสิ่งต่างๆมากเกินไปนะครับมันเลยทำให้เราไม่ค่อยอยากจะ เปิดหรือ open อะไรมากมายคือเราอย่าไปกังวลจนเกินไปการที่ราหูทับลัคนะครับราหูทับลัคอย่างเดียวไม่ได้เสียนะยกเว้นคุณเกิดราศีมีนด้วยและลัคนามีนอันนี้จะมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ที่ราศีมีนแล้วมีดาวราหูมาทับอันนี้แหละบอกเลยว่ามืดบอดสนิทเลยนะครับอันนี้และต้องระวังมากกว่าชาวลัคนามีนซะอีกนะครับเราต้องดูด้วยนะครับดู ราศีมีนเนี่ยโดนเต็มๆแต่ลัคนามีนยัง 70% ถึง 60% ถึง 70% แต่ถ้าเกิดคนลัคนาคนราศีมีนนี่โดน 90 ถึง 100% เพราะว่าอะไรครับราหูทับอาทิตย์อันนี้ยิ่งร้ายกว่าอันนี้ต้องระมัดระวังมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องอย่าเชื่อใจคนอื่นอย่าไว้ใจคนอื่นหรือใครเกิดราศีกันแล้วเป็นลัคนามีนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อไพ่บอกว่าคุณยังมีทางออกคุณยังมีทางปลดปล่อยได้คุณยังมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จได้นะครับอยู่ที่มุมมองความรู้สึกว่าเราจะยอมปล่อยวางมากแค่ไหนเราจะ move on กับความรู้สึกมากแค่ไหนเราไม่จองจำตัวเองมากแค่ไหนเราจบสิ้นกับปัญหามากน้อยแค่ไหนอ้อไพ่ใบนี้ขึ้นมา10ดาบเนี่ยราหูทับลักษณ์เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานิดนึงเนาะอาจจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพสำหรับตัวคุณเองนะครับเพราะวินาศเนี่ยมันแปลว่าบางทีเกิดอะไรขึ้นโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่แบบปุบปับมาแบบเนี้ยเราไม่รู้อันนี้ก็ต้องแบบเช็คสุขภาพเยอะนิดนึงสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะครับทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้างการเงินยังค่อนข้างดูโอเคถึงแม้จะไม่ได้แบบหวือหวาแต่ยังไงคุณก็ยังหมุนเงินได้ดีมากมีไพ่8เหรียญเกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญนะครับอัศวินถือเหรียญโอเคการเงินยังไปในทิศทางที่ยังโอเคได้เลยนะแบบสบายๆไม่ได้แบบตึงมากเงินยังไม่ตึงมือขนาดนั้นยังไม่ถึงแบบเดือนชนเดือนมัน มันยังพอมีเก็บด้วยซ้ำแต่มันจะเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบหวือหวานะครับไม่ได้แบบโอ้ได้เป็นกอบเป็นกำไม่ใช่ไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เงินก็สบายๆมาเรื่อยๆมาแบบถนัดมือโอเคหมุนเงินได้ดีขึ้น8เหรียญมานะครับเด็กถือเหรียญแปลว่าเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยที่ดีนะครับส่วนอัศวินถือเหรียญก็แปลว่าการเงินเข้ามาแบบเรื่อยๆแต่สม่ำเสมอนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้มากแต่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับโดยภาพรวมแปลรวมๆคือการเงินยังหมุนได้โอเคดีนะครับถนัดมือไม่ได้แบบ มากมายอะไรมันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้โอเคขึ้นนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ถือว่ายังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ